มาเพิ่มแสงสีกันหน่อย
ไม่ ปล่อยข้าไปเถอะข้าจะนอน <laughs> โอ้ สวัสดี มีคนให้เก็บอีกแล้ว ชาโดจัดการหน่อยได้ไหม
ไงข้าชื่อโซอี้นะ เจ้าล่ะชื่ออะไร
เราไม่แนะนำตัวกันได้ปะ
เจ้าอัปลักษณ์จัง แต่ในทางที่น่ารัก
เยอะ โอ้ ว้าว ดีขึ้นเยอะเลย ฮะ ดูเจ้าต้นไม้นั่นสิ ดูทึ่มมาก
พูดอย่างนั้นออกมาได้ไง
อยากดูมายากลมา เดินต่อไปซะเจ้า Yodle ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับเจ้า
โอ้
ชาโดแบกข้าที เจอคนอีกแล้ว ตายไปซะเจ้าคนธรรมดาอ๋อวีเอโก ก็ใช้ได้อยู่ข้าหมายถึงว่าเขายังไงก็ได้แหละมั้งนะ เจ้าทั้งเศร้าแล้วก็เป็นศพเหรอ เราน่าจะไปเที่ยวกัน การเดินเหยชะมัด ทำเหมือนทุกทีชาโด เจ๋ง รู้อะไรไหมชาโด บางครั้งข้าก็เกือบจะไม่เกลียดเจ้านะ ไงเจ้าวิญญาณ จบนี่เที่ยวกันปะ เจ๋ง